สวัสดีค่ะหนิงนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะมาบอกต่อเคล็ดลับผิวสวยสุขภาพดีแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ KLAR Body Lotion นะคะ เป็นโลชั่นบำรุงผิวกายนะคะ พร้อมกลิ่นที่แบบหอมติดทนมากๆตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของ Vitamin C วิตามิน E นะคะอะโลเวล่าแล้วก็ยังมีสารสกัดที่น่าสนใจอีกหลากหลายตัวเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชอบมากๆ เพราะกลิ่นเขาแบบหอมติดทนนานตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อด้านในนะคะ นี่ค่ะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวดีมากเลยค่ะ คือไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเขาก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ปกติเนี่ยหลอดละ 690 บาทนะคะ ตอนนี้ซื้อ 1 หลอดนะคะ ลดราคาเหลือ 390 บาท ถ้าซื้อ 2 หลอดเนี่ยก็จะเหลือ 750 บาทนะคะ แถมฟรีเป็นเซรั่ม Whitening Body ด้วย 1 ขวดนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นนี้หมดเขตสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูรีวิวหาซื้อกันได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ